นะครับข้อที่เจ็ดนะครับนะ จงหาจำนวนนับที่มากที่สุด เราดูแค่นี้ยังบอกไม่ได้ว่ามันเป็น เอ่อเราจะใช้เรื่องครนหรือหรมนะครับนะเพราะอ่านมาแค่นี้ยังไม่รู้เลยครับจำนวนนับที่มากที่สุดเนี้ยมันเป็นตัวหารหรือมันเป็นตัวตั้งเราอ่านต่อไป ที่นำไปหาร เลขพวกนี้ เอาไปหารเลขพวกนี้ครับเลขพวกนี้ตามหลังคำว่าหารมานะครับแสดงว่า เลขพวกนี้ คือตัวตั้งแล้วครับ เลขที่ตามหลังคำว่าหารคือตัวตั้ง แสดงว่า จำนวนนับมากสุดที่ว่านี้ จำนวนนับมากสุดที่ว่านี้จึงเป็น ตัวหาร แล้วมันไม่ได้หารเลขจำนวนเดียวแต่มันหารหมดนี่เลย เราจึงเรียกว่าตัวหารร่วม เราจึงเรียกว่าตัวหารร่วม แล้วการที่มันต้องมีค่ามากที่สุดมันก็เลยเป็นตัวหารร่วมตัวที่มีค่ามากที่สุด ลูกๆเรียนมาแล้ว ตอนที่เรียนครูจะตั้งคำถามกับลูกว่าหรมย่อมาจากคำว่าอะไรแรกๆลูกก็ตอบครูว่าหารร่วมมากใช่ปะ แล้วครูก็บอกว่า อืมความหมายมันลูกฟังแล้วมันสื่อความหมายไหมเออลูกก็รู้สึกว่าเออมันไม่มีความหมาย เออแล้วเราก็คุยกันว่าอ๋อจริงๆอ่ะ หรม มันย่อมาจากคำว่าตัวหารร่วมตัวที่มีค่ามากที่สุด เพราะฉะนั้นเมื่อเราต้องการหาตัวหารเราจะใช้หรมเป็นเครื่องมือเสมอครับ ไม่ว่าตัวหารตัวนั้นจะมากสุดจะน้อยสุดจะไม่มากสุดจะไม่น้อยสุดจะเป็นตัวหารตัวไหนก็ตาม เราต้องใช้หรมเป็นเครื่องมือนะครับส่วนว่าจะหาหรมแล้วได้เลยหรือต้องเอาไปทำอะไรต่อก็เป็นอีกก็แล้วแต่แต่ละข้อไปนะครับนะ เอาละงั้นข้อนี้ สิ่งที่ต้องการคือตัวหารนะครับ นะเพราะฉะนั้นจึงใช้หรมนะครับ จึงใช้หรม ในการแก้ปัญหาข้อนี้นะครับ ข้อนี้ก็เป็นหรมประยุกต์ครับเพราะลูกเห็นการเหลือเศษแล้ว เนี่ยลูกเห็นมันมีเศษแล้วนะครับ เหลือเศษเท่ากันครับ เหลือเศษเท่ากันแต่ไม่บอกเศษ การที่เหลือเศษเนี่ยก็คือหรมประยุกต์แล้วครับ เป็นหรมประยุกต์ แบบที่สองครับ แบบที่สองต่างจากแบบที่หนึ่งยังไง แบบที่หนึ่งเนี่ยลูกรู้เลยว่าเศษเป็นอะไรบ้าง แต่แบบที่สองเนี่ย ไม่รู้เศษ รู้แต่ว่าเหลือเศษเท่ากัน เออ แบบที่สอง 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 จะ ไม่รู้เศษ รู้แต่ เหลือเศษเท่ากัน แต่ไม่บอกเศษ แบบที่สองจะเหลือเศษเท่ากัน แต่ไม่บอกเศษ อ่ะ ขั้นแรกแยกให้ออกก่อน ว่าเป็นครนหรือหรม นะ ต่อมาถ้าเห็นว่ามันเหลือเศษก็แปลว่าเป็นแบบประยุกต์ ทีนี้ต้องแยกต่อให้ได้ว่าประยุกต์เนี่ยประยุกต์แบบไหน ประยุกต์แบบหนึ่งหรือประยุกต์แบบสอง นะครับ แบบหนึ่ง ลูกรู้เศษเลย ตัวตั้งตัวนี้จะเหลือเศษเท่านี้ ตัวตั้งตัวนั้นจะเหลือเศษเท่านั้น อะไรก็ว่าไป นะ แต่แบบสองเนี่ยเหลือเศษ ลูกไม่รู้เศษครับ นะ แต่มันจะมีเงื่อนไขว่า เหลือเศษเท่ากัน เออ วิธีการแก้วิธีแก้ ให้จับลบกันเองเป็นคู่คู่ลูกจะได้ตัวตั้งที่ทำให้การหารลงตัว สเต็ปที่หนึ่ง หาตัวตั้งที่ทำให้การหารลงตัว หาตัวตั้งที่ทำให้การหารลงตัว โดยจับลบกันเองเป็นคู่คู่ ถ้าเปรียบเทียบกับแบบที่หนึ่ง แบบที่หนึ่งเนี่ยลูก ตอนที่ลูกจะหา ตัวตั้งที่ทำให้การหารลงตัว มันรู้เศษใช่ไหมลูกก็หักลบด้วยเศษมันเนี่ยร้อยสี่สิบสี่ อันนี้ สองร้อยสี่สิบเจ็ดหักลบด้วยเศษของมันก็เหลือสองร้อยสี่สิบ อันนี้ สามร้อยสี่สิบเก้าจะเหลือเศษสิบสามก็หักลบด้วยเศษสิบสามก็เหลือสามร้อยสามสิบหก เนี่ยครับอันนี้คือแบบที่หนึ่ง ลูกรู้เศษ ลูกก็หักลบด้วยเศษ ลูกก็จะได้ตัวตั้งที่ทำให้การหารลงตัว เห็นไหมครับ เปรียบเทียบกับแบบที่หนึ่งนะครับ step ที่หนึ่งเหมือนกันหาตัวตั้งที่ทำให้การหารลงตัว แต่ถ้าแบบที่สอง ลูกไม่รู้เศษไง ลูกก็เลยเอาสองร้อยยี่สิบเก้าลบด้วยเศษมันก็เลยลบไม่ได้ไงไม่รู้จะเอาเลขอะไรมาลบ งั้นให้เอามันลบกันเองเป็นคู่ๆครับ อ่ะคู่แรก ก็คู่นี้ลบกันเนาะ เออ คู่ที่สองก็คู่นี้ลบกัน คู่ที่สามก็คู่นี้ลบกันนะครับอ่ะโอเคเริ่ม สามเก้าหนึ่งลบ สองสองเก้า สี่เก้าเก้า ลบ สามเก้าหนึ่ง สี่เก้าหนึ่งลบสองสองเก้า อืมอืมอืม อ๋อสี่เก้าเก้าโทษทีโทษทีสี่เก้าเก้า อืม นี่ครับพวกนี้จะเป็นตัวตั้งที่ทำให้การหารลงตัวนะครับ เอาเจ้าพวกนี้ไปหาหอรมอนะครับลูกก็จะได้ตัวหาร ตัวที่มีค่ามากที่สุดจำนวนนับที่เป็นตัวหารตัวที่มีค่ามากที่สุด ตัวตั้งที่ทำให้การหารลงตัว เอาไปหาหอรมอได้ เหลือที่ให้น้อยไปหน่อยเนาะ โอเค ร้อยหกสิบสอง ร้อยแปด สองร้อยเจ็ดสิบ บางคนก็มองว่าเป็นเลขคู่ก็แม่สอง บางคนก็มองว่า เออเก้าได้ นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เนาะ แปดสิบเอ็ด ห้าสิบสี่ ร้อยสามห้า แล้วก็แม่เก้า เก้า หก สิบห้า ต่อไปก็แม่สาม เพราะฉะนั้นหรมก็เลยเป็น อืม ต้องจัดพื้นที่ให้เหมาะ <laughs> งั้นเขียนไม่พอ เพราะฉะนั้น หรม เท่ากับสองคูณเก้าคูณสาม ห้าสิบสี่ งั้นจำนวนนับที่เป็นตัวหารที่มากที่สุด จำนวนนับที่เป็นตัวหารที่มากที่สุด ก็จะเท่ากับห้าสิบสี่ แล้วก็เศษที่เหลือเท่ากัน หาเศษ ที่เท่ากัน โดยตั้งหาร ลูกก็เอาตัวตั้งที่เขากำหนดมาให้นะครับ เอาเจ้าพวกเนี้ย เอาตัวไหนก็ได้ครับ เอาแค่ตัวเดียวก็พอ ไม่ต้องทำหมดสามตัว เวลาเราทำข้อสอบจริงๆ เราไม่มีเวลาขนาดนั้น นะ อ่ะสมมุติครูเอาสองร้อยยี่สิบเก้านะครับ เอามาตั้งหารนะครับ ด้วยห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่ สี่ครั้งได้สองร้อยสิบหก ลบกันเหลือเศษสิบสาม งั้นเศษที่เท่ากันก็คือสิบสามครับ step ที่สองคือตอนหาหรมนะ step ที่สามคือตอนหาเศษ